ครับผมมีอุบัติเหตุนะครับบนถนนแยกลุงอุ้ยปลวกแดงระมัดระวังด้วยนะครับขณะนี้ นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ นะครับกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นหญิง นะครับอยู่ณจุดเกิดเหตุเวลานี้ นะครับกู้ภัยปลวกแดงกำลังเข้าทำการช่วยเหลืออยู่ นะครับ ท่านที่มุ่งหน้ามาจากแยก ป่ายางเนินกระบอกก็ระมัดระวังนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนณเวลานี้นะครับผม นี่ครับ ผู้บาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายกีดขวางเส้นทางการจราจรอยู่นะครับ ระมัดระวังนิดนึง เดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม เป็นอุบัติเหตุบนแยกลุงอุ้ยปลวกแดงตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ระมัดระวังเดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนกับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับ ครับ เดี๋ยวเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับเบื้องต้นเป็นหญิงขับขี่จักรยานยนต์ฟีโน่สีแดงคันนี้นะครับ อยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับผม ขอให้พี่เขาได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ พี่น้องประชาชนระมัดระวังนิดนึงนะครับผมกลางสี่แยกไฟแดงแยกลุงอุ้ยปลวกแดงเลยนะครับผม ระมัดระวังนิดนึง นะครับ ขอให้ปลอดภัยอย่างมากที่สุดณเวลานี้นะครับ นะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับผมเป็นอุบัติเหตุนะครับจักรยานยนต์กับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับสี่แยกไฟแดง นะครับย่านลุยปลวกแดง เวลานี้นะครับ กีดขวางเส้นทางการจราจรอยู่นะครับผมเป็นจักรยานยนต์ คันนี้นะครับ สีแดงคันนี้นะครับกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลปาเจโร่นะครับผมได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายกู้ภัยปลวกแดงเขาทำการช่วยเหลือนะครับกำลังจะทำการเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม ขอให้เขาปลอดภัยอย่างมากที่สุดเวลานี้นะครับใครเป็นญาติก็ติดต่อที่โรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ นี่ครับ เป็นสกูปปี้สีแดงคันนี้นะครับผม หนึ่งกไก่ดอเด็กระยองสามห้าแปดสามหนึ่งกไก่ดอเด็กระยองสามห้าแปดสามนะครับกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับผมกลางสี่แยกไฟแดงนะครับ แยกลุงอุ้ยปลวกแดง กำลังจะทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม หลีกเลี่ยงเส้นทางให้รถกู้ชีพด้วยนะครับ นะครับบนถนนเทศบาลปลวกแดงมุ่งหน้าโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับจากแยกลุงอุ้ย นะครับกำลังจะทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ ส่งโรงพยาบาลปลวกแดงครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตามนั้นแหละเราบ้าน